โอเค ต้องต้องกล่าวสวัสดีนะครับ อยู่กับผม Data อีกเช่นเคยครับ วันนี้อยู่ในคอมนะครับ นี่ครับเดสก์ท็อปของผมมันเป็นแบบนี้ครับ นี่แบบนี้เลยครับ อย่างที่เห็นนี่แหละ อ่า เห็นไหมครับว่าเดสก์ท็อปของผมทำไมมันมีสีแบบนี้ครับ เพราะว่าอะไร อันนี้ผมปรับให้ไม่ให้กินแรมครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ละ โอเค ก็วันนี้ครับ ก็ผมจะผมจะมาประกาศนะครับ ประกาศก็คือว่าผมจะ cast เกมนะครับ ในตอนในช่วงกี่ในตอนช่วง เอ่อ อะไรก็ไม่รู้นะ ผม เอ๊ะ ใช่หรือเปล่าวะ เออ ไม่ใช่ดิ วันนี้ผมจะมาประกาศนะครับ ก็คือว่าผมจะ cast เกมแล้วนะครับผม เพราะว่าถ้าผมไม่ถ่ายคลิปก็ที่เหลือก็ถ่าย ที่เหลือก็ cast เกมได้เลยครับ วันนี้กับก็ผมมีอุปกรณ์ตัดต่อวิดีโอในคอมนะ ก็คือ Action Bandicam หรือ Camtasia Studio แปด นะครับ แล้วก็มีเกมด้วยนะครับ อย่างที่เห็นนี่นะครับ อย่างเช่นพวก จี เอ ไอ วี Left four Dead ทู Minecraft Seven Days to Die จี โอ เอส ที จี เอ S อะไรแบบเนี้ย Vice City ด้วย Battlefield สอง เอ เอ็กซ์ สองศูนย์ศูนย์ ครับ จี เอ สาม ด้วย โอเค ก็สเปคสเปคนะครับ ก็จะดูเท่กว่าครับ เออสักครู่นะ เดี๋ยวผม refresh ก่อน มันกินแรมครับ มันกินแรมอะครับ คุณผู้ชม โอ้ย โอเค ไม่กินแล้วใช่ไหมลูกพ่อ โอเค โอเค เคลียร์ ก็วันนี้ครับ อันนี้อยู่หน้า YouTube ครับ ผมอยากจะ cast เกมนะครับ นี่ อย่างที่เห็นนี่แหละ ตอนนี้มี สิบสอง subscribe ผมต้องขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณจาก จากคุณผู้ชมที่กดติดตาม สี่สิบสอง subscribe นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูช่องของผมนะครับ แบบนี้เลยครับ โอเค โอ้ ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ วิว ขอบคุณด้วยนะครับ รายได้โดยประมาณ ศูนย์บาท เราจะได้ไหมเนี่ย นี่ อันนี้คลิปของผมเองครับ เป็นไงอ่ะ เนี่ย หน้าแดชบอร์ด เป็นไงบ้างครับ นี่แบบนี้เลยครับ อืม โอเค อันนี้ช่องผมครับ อ่า อันนี้เป็นช่องผมเอง ตัวไปก่อนครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ เอาแค่นี้ก่อน อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ถึง สิบไลค์นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อน เราไปว่าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย